ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะเมะแล้วในวันนี้เราก็จะมาแนะนำ7อนิเมะพระเอกไปโชว์เทพที่ต่างโลก แล้วทั้ง 7 เรื่องเนี่ยจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราก็ไปรับชมกันเรื่องแรกกันเลยค่ะ เรื่องแรกของเราก็มีชื่อเรื่องว่าซึกิกะมิชิมิคุเซไกโดชู หรือจันทรานำพาสู่ต่างโลก ที่จะเป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกัน 12 ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงหนุ่มน้อยนักเรียนมัธยมชาวญี่ปุ่น มิซุมิมาโคโตะ ผู้ใช้ชีวิตอย่างสุดแสนธรรมดา แต่กลับถูกรับเลือกให้มาเป็นผู้กล้า จากเทพแห่งดวงจันทร์ซึคุโยมิ ตามพันธสัญญาที่เคยตกลงกันไว้กับพ่อแม่ของเขา ด้วยการที่อัญเชิญเขาไปยังต่างโลก เพื่อให้เขาเป็นผู้กล้าปกป้องโลกจากเหล่าปีศาจร้าย เหมือนทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดี ตามแบบฉบับผู้กล้าต่างโลก แต่พอเอาเข้าจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ด้วยการที่เขานั้นไม่ได้ถูกใจยายเทพธิดา ที่รับผิดชอบดูแลผู้กล้าในโลกใบนั้น พร้อมเหตุผลพาช็อกที่ว่า เขานั้นหน้าตาอัปลักษณ์เกินไปที่จะเป็นผู้กล้าได้ และแทนที่จะส่งเขากลับไปยังที่ที่เขาจากมา แต่ยายเทพธิดาดันส่งเขาไปยังสุดขอบโลก ดินแดนอับมนุษย์ซะอย่างนั้น อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า สุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลก อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะซับไทย มีอยู่ด้วยกัน 12 ตอน แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี โดยในตัวอนิเมะนั้นจะเล่าถึงมือสังหารที่รับการเลื่องลือว่า เขาเป็นมือสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในวันหนึ่งเขาได้ถูกองค์กรหักหลัง และถูกกำจัดในที่สุด สิ่งที่เฝ้ารอคอยเขาอยู่หลังความตายนั้น ก็คือเทพธิดานั่นเอง เทพธิดาได้ทำการไหว้วานกับเขาเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือให้ลอบสังหารผู้กล้าที่ต่างโลก ซึ่งจะเป็นตัวนำพาให้โลกล่มสลายในอีก 18 ปีให้หลัง มือสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดที่ได้รับคำไหว้วานนั้น ก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นลูกชายคนโตของตระกูลขุนนางนักฆ่านั่นเอง แม้ว่าเขาจะสับสนจากความรักจากครอบครัว ที่ในชาติก่อนนั้นเขาไม่เคยได้รับ แต่ลุคก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ในฐานะมือสังหาร อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ เป็นอนิเมะภาคไทย มีอยู่ด้วยกัน 23 ตอน ที่ในตัวอนิเมะนั้นจะเล่าถึงหนุ่มนิดอายุ 34 ปี ที่ไม่มีงานทำแถมยังเป็นฮิคิโคโมริ ได้ถูกไล่ออกจากบ้าน ในวันงานศพของพ่อแม่ของเขา แถมยังถูกรถบรรทุกชน จนต้องจบชีวิตลง ทว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที เขาก็พบว่าตัวเองกลับชาติไปเกิดใหม่เป็นเด็กทารก ในโลกของดาบและเวทมนต์ ชายผู้ใช้ชีวิตมาราวเศษสวะ ได้สาบานกับตัวเองว่า เขาจะใช้ชีวิตอย่างจริงจังในโลกใบนี้ ในฐานะลูเดียส สิ่งที่ลูเดียสจะได้พบก็คือนักเวทโลลิ เพื่อนสมัยเด็กที่มีหูเอล และคุณหนูซึนเดเรสุดอันตราย นอกจากนี้เองเขาก็จะได้พบกับผู้คนมากมาย และเผชิญหน้ากับการผจญภัยอันโหดร้าย อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะภาคไทย มีด้วยกันทั้งสองภาค เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะเล่าถึงมิคามิซาโตรุ หนุ่มโสดไม่เคยมีแฟนวัย 37 ปี ถูกแทงตายเพราะช่วยเพื่อนจากคนร้าย เขาได้เกิดใหม่ในต่างโลกด้วยร่างของสไลม์และยังได้พบกับมังกรเวลูโดล่าผู้ถูกผนึกมาร่วม 300 ปี และรู้ว่าเขานั้นมาจากต่างโลก ด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิต จึงยอมเป็นเพื่อนกับสไลม์ตัวน้อยๆ ตั้งชื่อให้กับเขาว่าริมูรุ แล้วก็ได้ตกลงให้ริมูรุกลืนกินตัวเองเข้าไปในร่าง ด้วยสองความสามารถนักปราชญ์ที่ทำให้เขาสามารถช่วงชิงความสามารถของผู้ที่ถูกกลืนกิน และปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เขาเข้าใจเรื่องราวในโลกใบใหม่ ส่งผลให้เขาพัฒนาเป็นสไลม์ที่น่าเกรงขาม ต่อเหล่ามอนสเตอร์ทั่วไป จนกลายเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า Sword Art Online เป็นอนิเมะพากย์ไทย มีอยู่ด้วยกัน 25 ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวอนิเมะนั้นจะได้เล่าถึงคิริงายะ คาซึโตะ เขาได้เข้าร่วมเล่นเกมเสมือนจริง ที่มีชื่อว่า Sword Art Online หรือ SAO ซึ่งเมื่อเขาเล่นเกมไม่สามารถ log out ออกจากเกมได้ เหล่าผู้เล่นเกมทั้งหมดต้องติดอยู่ในเกม โดยไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้พัฒนาเกมมีเป้าหมายที่แท้จริงอย่างไร แต่การที่จะออกจากเกมนี้ไปได้ มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการเคลียร์เกมให้สำเร็จ และถ้าหากว่าตายในเกม ก็เท่ากับว่าจะตายในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย ดังนั้นเพื่อตอบสนองเงื่อนไขของการเคลียร์เกมนี้ และออกจากโลกเสมือนจริง คาซึโตะจึงต้องเคลียร์เกมให้สำเร็จให้ได้ อนิเมะเรื่องสุดท้ายของเราก็มีชื่อเรื่องว่า No Game No Life เป็นอนิเมะพากย์ไทย มีอยู่ด้วยกัน 12 ตอน เป็นแนวแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงโซลาผู้พี่ มีปัญหาในการสื่อสารกับผู้คนอย่างร้ายแรง โซลาผู้น้อง เป็นโรคหวาดกลัวผู้อื่น ทั้งคู่เก็บตัวจากสังคม แต่ฝีมือในการเล่นเกมของทั้งคู่เก่งกาจจนเป็นที่เลื่องลือในนามว่าคูฮาคุ หรือความว่างเปล่า ความเก่งกาจนั้น ถึงแม้ว่าจะใช้กลโกงอย่างไร ได้เปรียบมากแค่ไหนก็ตาม ก็ยังไม่อาจเอาชนะทั้งคู่ได้ ในวันหนึ่งได้มีสารท้าแข่งเกมมายังทั้งสองพี่น้อง ไม่ระบุชื่อ เกมก็แค่หมากรุกออนไลน์ธรรมดาธรรมดา แต่สองพี่น้องก็ต้องยอมรับว่าฝีมือของอีกฝ่ายนั้นน่ากลัวมาก ถึงกับต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะ หลังการแข่งขันจบลง คู่ต่อสู้ก็ได้ส่งข้อความมาว่า คิดยังไงกับโลกใบนี้ โลกที่ไม่มีที่ให้ทั้งสองพี่น้องอยู่ในสังคม เพราะมีน้อยไปก็คือผิด แต่มากไปก็ผิด เพราะไม่มีใครเข้าใจคือความผิด แต่เข้าใจได้ก็ผิด ทั้งคู่เห็นชอบในคำตอบเดียวกัน เกมห่วยๆไงล่ะ อนิเมะเรื่องสุดท้ายของเราก็มีชื่อเรื่องว่า Overlord จอมมารพิชิตโลก ที่จะเป็นอนิเมะพากย์ไทยมีด้วยกัน 13 ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี โดยในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะกล่าวถึง ในปีคศ 2126 เกม RPG โลกเสมือนจริง หรือ DRMMORPG ชื่อดังอย่างอิกาซิลที่ต้องมาปิดตัวลงในวันหนึ่ง แต่ตัวเอกของเราอย่างโมมอนกะ ตัดสินใจที่จะไม่ log out ออกจากเกม เขาได้เปลี่ยนรูปร่างของตัวเองเป็นร่างโครงกระดูก อาชีพ Necromancer ในฐานะจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วอาศัยอยู่ในโลกแห่งนี้ แล้วอาศัยอยู่ในโลกแห่งนั้น โลกใบนั้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย โดยตัวละครที่ไม่สามารถบังคับได้ หรือที่เรียกกันว่า NTC หรือที่เรียกกันว่า NPC เริ่มมีความรู้สึกนึกคิด โมมอนกะจึงเลือกที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องโลกใบนี้ และเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็จบกันไปกับการแนะนำ7อนิเมะพระเอกไปโชว์เทพในต่างโลก และหวังว่าทุกคนจะชอบทั้ง8เรื่องที่เรานำมาฝากกันนะคะ หรือถ้าใครสนใจแนวไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย แล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย เราขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ส่วนในวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแหละค่ะ สวัสดีค่ะ